สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวมิว MoneyAngel ค่ะ วันนี้นะคะมิวก็จะพาไปรู้จักกับ ห้า บัญชีที่จะทำให้คุณเป็นเศรษฐี พร้อมกันหรือยังคะ ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ใส่กระดิ่งไว้ก่อนนะ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เราจะมารู้จักกับ ห้า บัญชีที่ทำให้เราเป็นเศรษฐีนะคะ เพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งคนหรือเปล่าคะที่มีบัญชีหลายบัญชีมากๆเลย แต่ก็จัดการการเงินไม่ค่อยได้สักที วันนี้ก็เลยชวนมาแบ่งเป็น ห้า บัญชีที่จะทำให้เราไปเป็นเศรษฐีกันนะคะ เป็นวิธีที่เราสามารถจัดการเงินได้ง่าย ๆ แล้วก็เอาไปใช้ได้กันเลยนะ บัญชีแรกค่ะ คือบัญชีเศรษฐี ปึ้ง ทำไมถึงเรียกบัญชีเศรษฐี เพราะว่าเป็นบัญชีที่เศรษฐีส่วนใหญ่มีค่ะ หรือว่าเราจะรู้จักบัญชีนี้ว่าเงินก้นถุงนั่นเอง เป็นบัญชีที่จะทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กค่ะ ดูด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 ความมั่งคั่งเข้ามาค่ะ เป็นก้นถุง หรือว่าเป็นเงินที่เราติดกระเป๋าตังค์เนาะให้มันดูดมา มิวก็มีเงินก้นถุงแบบนั้นในกระเป๋าตังค์เหมือนกันนะ เป็นแม่เหล็กค่ะ เป็นแบงค์หนึ่งดอลลาร์ค่ะ ในกระเป๋าตังค์นะ กระเป๋าใหญ่มากเลยนะคะ จริงๆมันก็ผิดสรีระนิดหน่อยนะ อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์นะคะ มิวก็มีเงินก้นถุงในกระเป๋าตังค์เหมือนกัน เป็นเจ้าหนี้ค่ะ แบงค์หนึ่งดอลลาร์นะ จะมีแบบนี้ค่ะ เป็นพีระมิด พีระมิดดูดเงิน เดี๋ยวหลังจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเปลี่ยนกระเป๋าตังค์ใบเดียวเนี่ยจะทำให้คุณมั่งคั่งขึ้นได้ยังไง มีหลายคนที่มิวเปลี่ยนกระเป๋าตังค์ไปให้ ปึ้งหยุดก่อน เราไม่ใช่แม่หมอรับดูกระเป๋านะ แต่ว่าการที่คุณเปลี่ยนกระเป๋ามีจิตวิทยาเบื้องหลังนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟัง หรือถ้า ทนไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวจะเอาลิงก์มาขึ้นให้ตรงนี้ ก็สามารถไปตามดูได้ว่าเปลี่ยนกระเป๋าแล้วมันดียังไง โอเค อันนี้ก็คือบัญชีเศรษฐีนะ หรือเงินก้นถุงนั่นเอง เป็นบัญชีที่เราจะเอาไว้ดูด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 เงิน คือจะมีบัญชีหนึ่งค่ะ ที่เราจะไม่ถอนเงินออกจากบัญชีนี้เลยตลอดชีวิต ทำหน้าที่เป็นคอยดูดเงินให้กับเรานะ แต่ไม่ใช่บัญชียามฉุกเฉินนะ คนละบัญชีกันนะคะ เพื่อนๆก็มีใช่ไหมเงินส่วนหนึ่งที่เราอ่ะจะไม่เคยใช้เลย อย่างหมิวเนาะหมิวจะแอบแบบเหมือนชอบเก็บสะสมแบงก์อะแล้วเราก็จะไม่มีทางเอามาใช้อะค่ะ อันนี้ก็เป็นบัญชีที่จะช่วยดึงดูดเงินนั่นเองสำหรับคนรวยหรือเศรษฐีนะคะ ธนาคารอ่ะเป็นที่สำหรับให้เงินนอนหลับค่ะ คือคนส่วนใหญ่ทั่วๆไปอ่ะบัญชีธนาคารเป็นที่แบบเก็บเงินไว้เนาะเป็นรักษาความปลอดภัย แต่สำหรับเศรษฐีอะค่ะ บัญชีธนาคารเป็นที่ทำให้เงินนอนหลับ เพราะงั้นเราก็จะเอาเงินส่วนนี้ไปเก็บไว้ในบัญชีธนาคารให้เงินได้นอนหลับไว้นะคะ แล้วเราอะค่ะก็จะให้เงินที่เราเขากำลังนอนหลับหรือว่าพักผ่อนอันเนี้ยมาช่วยดึงดูดเพื่อนๆเข้ามาอย่างมหาศาล ซึ่งวิธีการเนี้ยเปลี่ยนแปลงชีวิตคนมาแล้วมากมายนะ ผ่านไปแล้วบัญชีแรกนะคะ บัญชีที่สองค่ะ บัญชีนี้เราเรียกว่าบัญชี ใช้จ่ายประจำวันค่ะ ตามชื่อเลย เป็นบัญชีที่เงินไหลเข้าออกเยอะที่สุดนะ เอาไว้ใช้จ่ายใช้จับจ่ายใช้สอยใช้จ่ายซื้อของจ่ายค่าบิล ก็คือเงินเนี้ยเป็นบัญชีที่เราใช้จับจ่ายใช้สอยนะคะ เงินจะเข้าออกจากบัญชีนี้เยอะมากๆนะ เพราะงั้นให้เงินโฟที่บัญชีนี้นะ ตามหลักที่หมิวชอบพูดกับทุกคนเนาะหมิวชอบให้เงินค่ะโฟ สำหรับวิถี spender อย่างหมิวนะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า spender คืออะไรนะคะ กลับไปดูคนสี่แบบที่หมิวเคยทำคลิปไว้นะ ถ้าหาไม่เจอนะคะ ก็ไปตามดูลิงก์ข้างล่างหรือดูวันนี้นะจะมาใส่คลิปไว้ให้นะคะอันนี้คือบัญชีที่สองให้เงินไหล เพราะถ้าเงิน flow นะคะ มันจะเหมือนวัฏจักรของน้ำน้ำมันจะไม่เน่านะ ถ้าถ้าเงินเป็นเหมือนน้ำนะคะ ก็จะไม่ให้ เงินของเราเน่าแล้วก็ไปชวนเพื่อนเข้ามา flow ขึ้นไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็คือบัญชีที่สอง ต่อไปบัญชีที่สามค่ะ บัญชีที่จะลงทุนกับตัวเอง บัญชีลงทุนเพื่อตัวเองค่ะ เป็นบัญชีที่เราเอาไว้ทำไปพัฒนาตัวเอง บัญชีที่เราจะไว้ซื้อหนังสือพัฒนาความรู้ของเรา บัญชีที่ทำให้เราอะค่ะ เป็นคนที่ดีขึ้นหรือเป็น better version ของตัวเองนะคะ เราอาจจะเอาไปลงค่าไปลงสัมมนาไปเรียนรู้นะคะ เพื่อให้เราอะค่ะ มีรายได้พิเศษเข้ามาหรือทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือบัญชีที่สาม ผ่านไปแล้วสามบัญชี ตอนนี้เริ่มสำรวจแล้วเรามีกี่บัญชีแล้วนะ เราจะเริ่มเข้าใกล้ความเป็นเศรษฐีแล้วหรือยัง ไปกันต่อที่บัญชีที่สี่นะพร้อมไหม บัญชีที่สี่ค่ะ บัญชีของขวัญ บัญชีของขวัญหรือว่า gift account นะคะ บัญชีนี้เป็นบัญชีที่เราเอาไว้ซื้อของขวัญให้คนอื่นค่ะ หลายครั้งที่มังค่ะ มักจะชอบแจกจ่ายเงินของเราออกไปเนาะ เพราะว่าเราช่วยคนนั้นแบ่งคนนี้เห็นคนนั้นคนนี้ แล้วเราก็ลำบากเองค่ะ บางทีไปยืมเงินคนอื่นมาให้เพื่อนด้วยนะ เพราะงั้นถ้าเรามีบัญชีนี้เราก็จะทำให้เราอะค่ะบริหารจัดการเงินได้มากขึ้น รวมถึงบัญชีนี้เป็นบัญชีที่จะช่วยเพิ่มความมั่งคั่งให้กับเราเนาะ เพราะว่าการที่เราทำให้คนที่เรารักค่ะ หรือว่าคนที่เขาจะรู้สึกดีกับเรามีความสุขเนาะ มันก็จะเป็นโอกาสที่จะดึงดูดความมั่งคั่ง ดึงดูดเงินเข้ามาให้เรา เพราะว่าเงินมาจากคนค่ะ ถ้าเรามีส่วนนี้เนาะ แล้วจัดสรรให้กับบัญชี gift เลยอะเราก็จะไม่ใช้จ่ายเกิน ไม่ต้องซื้อของแพงๆนะคะ ไม่ไม่ใช่เวลาหน้าใหญ่เนาะ มันไม่ได้อยู่ที่มูลค่า แต่มันอยู่ที่คุณค่าทางจิตใจ อาจจะเป็นการ์ดสวยๆ หรือความตั้งใจนะ อันเนี้ยก็เอามาจากบัญชี gift นะคะ ซึ่งกำลังดึงดูดความมั่งคั่ง แล้วก็ทำหน้าที่ ดูแลความสัมพันธ์แทนเรา เพราะว่าคนนำมาซึ่งเงินค่ะ แล้วก็ได้ดูแล connection ความสัมพันธ์ที่ดีให้กับเราด้วย และบัญชีสุดท้ายค่ะ บัญชีที่ห้า คือบัญชีเพื่อการลงทุน ก็เลยทำให้เงินของเราค่ะที่เราหามาได้นะ ลงทุนแล้วก็งอกเงยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เราไม่จำเป็นต้องลงทุนด้วยจำนวนเงินมากๆนะคะ เราค่อยๆสะสมเงินแล้วก็ค่อยๆลงทุนทีละนิด แต่ทางที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกเนาะ สิ่งมหัศจรรย์อันดับที่แปดของโลกนะคะ ก็คือ ดอกเบี้ยทบต้นนะ ถ้าเราลงทุนค่ะ อัตราดอกเบี้ยทบต้นลงไปพวกนี้แล้วมันไม่ใช่แค่ที่ธนาคารนะ แต่มันเป็นการลงทุนด้วยเหมือนกัน มันก็จะทำให้เราค่ะได้เงินก้อนใหญ่ๆๆๆขึ้นเรื่อยๆ แค่วันนี้เราเริ่มต้นนะคะ และนี่ก็คือ ห้า บัญชีที่จะทำให้คุณเป็นเศรษฐีนะคะ หนึ่ง บัญชีเศรษฐีที่จะดึงดูดความมั่งคั่ง เราจะเอาบัญชีนี้อาจจะปรับใช้เป็นบัญชีฉุกเฉินได้นะ สอง บัญชีเพื่อการใช้จ่ายประจำวันค่ะ สาม บัญชีเพื่อลงทุนกับตัวเอง สี่ บัญชีของขวัญค่ะ และ ห้า บัญชีเพื่อการลงทุนนะคะ ถ้าคุณมี ห้า บัญชีนี้นะคะ คุณก็กำลังจะเป็นเศรษฐีแล้ว เพราะงั้นค่ะ ไปสำรวจตัวเองกันนะ ว่า ห้า บัญชีนี้มีแล้วหรือยังนะคะ แล้วมาเล่าให้น้องหมิวฟังหน่อยค่ะว่าทำแล้วเป็นยังไงกันบ้าง และอยากฟังคลิปอะไรอีกนะคะ คอมเมนต์กันไว้ แล้วก็กด subscribe ใส่กระดิ่งไว้ จะได้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย